Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm.
ที่บ้านไร่ฟ้าเคียงธารนะครับวันนี้ทางเข้านะครับ เอ สนามหญ้า ถึงแล้วนะครับ บ้านไร่ฟ้าเคียงธารแต่ ไม่รู้ว่าต้องเช็คอินตรงไหน
ไปมาไหม
ไม่เคยครับ
เอาตรงไหนเอาเลย
เนี่ยเด็กสองผู้ใหญ่สอง
แล้วเอ้มัดจำไว้เท่าไหร่
300ครับ
เด็กคนไหนเอ่ย
นี่ครับ นี่
จำไว้300
ใช่
เด็กก็บอกเท่าไหร่คนหนึ่ง
สองคืนแหละ
โอเคได้
1,200ใช่ไหมโอเค อ้าวเอาของลง
Woke up late, missed the morning glaze. But the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streams we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voice, it shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the halls. Feel the world just turning slow. Let the Breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan, chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Concrete warm under my bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streams we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care. Colors splash like secrets on these walls, while laughter echoes through the halls. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break.
ใน part ของการรีวิวลานนะครับ ด้านหน้าของตัว รีสอร์ทเขาเป็นรีสอร์ทนะเป็นรีสอร์ทบวกลานกางเต็นท์เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักอีกบ้านหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลย เป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นลาน กางเต็นท์นะฮะเราก็จะเน้นถ่าย ลานกางเต็นท์ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กางได้เลยครับ จุดแรกยาวเลยครับลานนี้ตอนแรกดูเหมือนจะไม่ใหญ่นะ แต่ว่าพื้นที่เขาเยอะ กางเต็นท์เนี่ย ผมดูแล้วเนี่ย ได้50หลังอย่างต่ำเลยนะอย่างต่ำเลยน่าจะได้50หลังอะกางได้หมดเลยครับเนี่ย อย่างตรงนี้นี่ก็ได้น่าจะมี10หลังได้10หลังไล่ริมน้ำเลยครับตรงนี้ แต่ตรงนี้น้ำจะลึกนะครับ ไล่ลงมานี่ครับ ตรงนี้จะมีเป็นหินเกล็ด อยู่ประมาณ2พื้นที่นะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ตรงนี้สวยนะ แล้วก็ถ้าใครกางเต็นท์ตรงนี้จะติดกับตัว เครื่องเล่น playground นะครับ ของเด็กๆเนี่ย ถ้ากางเต็นท์ตรงนี้เด็กเนี่ยจะได้เล่นได้ทั้งวันเลยครับชิงช้ามีปีนป่าย slider ทำมารีนนะครับ ด้านหน้าเล่นลงเล่นน้ำได้เป็นแพเปียกตรงนู้นนะครับผมแล้วก็จะมีลานหินเกล็ด ทางด้านหลังสุดเลยนะครับ เป็นลานใหญ่เลยครับ อันนั้นกางได้เยอะเลยครับ แล้วก็เป็นหินเกล็ดทั้งลานเลย พาไปดูห้องน้ำ จุด ด้านหน้าจุดแรกครับ ตรงนี้เนี่ยตรง ลานจอดรถตรงนี้ครับ ผมใช้มาแล้วห้องน้ำที่นี่นี่โอ้โหแบบทำแบบเวอร์วังมากทำดีเลยครับ แล้วก็มีหลายจุดด้วย เป็นจุดใหญ่ที่ผมเห็นนะ โอเคนี่ เขาจะแยกถ้าฝั่งซ้ายนี่จะเป็น ห้องสุขาของเป็นผู้หญิงเป็นห้องอาบน้ำดิ มีห้องอาบน้ำครับเปิดแป๊บหนึ่ง ห้องอาบน้ำนะครับ มีทั้งหมด4ห้อง แล้วก็อ่างล้างหน้ากับกระจกเนี่ย สี่อันนะครับ ทำดีนะก็คือจะมีผ้าม่านกั้น มีราวมีที่แขวนนะครับผ้าม่านกั้นอาบน้ำเป็นห้องทำน้ำอุ่นทุกห้องนะครับ บอกไว้ก่อนอย่างดีแล้วก็น้ำจะแรงมากดูนะครับ ผมใช้มาแล้ว แล้วก็เป็นที่ปรับ นี่ครับ ปรับซ้ายขวาก็คือปรับทำน้ำเย็นน้ำอุ่นนะครับ ทั้งหมด4ห้องเหมือนกัน นี่เฉพาะห้องอาบน้ำนะตรงนี้4ห้อง กระจก มีไดด้วยครับมีไดเป่าผมให้นี่นะครับร่มโอ้โหครบครันบอกเลยนี่ที่นี่แบบ การค่ากลางคุ้มครับอันนี้จะเป็นห้องสุขาสำหรับผู้หญิงมี3ห้องครับมีกระดาษทิชชู่ให้ทุกห้องเลยนะ เนี่ย สะอาดสะอ้าน ยังก็ยังมีอ่างล้างหน้ากับกระจกให้อีก2อัน มีที่ล้างสบู่ล้างมือด้วยโอ้โห แล้วก็มีกระดาษทิชชู่เช็ดมือเนี่ยโอ้โหแบบ พรีเมียมเลยนะมาดูห้องน้ำผู้ชายบ้างครับห้องน้ำผู้ชายก็จะเป็น สุขา3ห้องนี่ดูดีไซน์3ห้องเหมือนกันครับ อันนี้มีอ่างล้างหน้า2นี่ สุขา3ห้องครับของผู้ชายแล้วก็ผู้ชายก็จะมีโถฉี่ให้ด้วยข้างหลังโถฉี่ให้อีก3โถนะครับ ในที่เห็นตรงนี้นี่เป็นแบบเป็นครัวมีเครื่องครัวให้ครบเลยครับเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวหรือห้องแคนทีนของเขาคือ อุปกรณ์มีครบแบบเตาไมโครเวฟกระทะจานช้อนแก้วคือไม่ต้องเอาอะไรมาเลยครับ <laughs> นี่ครับ เนี่ยดูมีครบเลยครับ อันนี้จะเป็นอ่างล้างจานตรงนี้ครับ มีจานมีมีดมี ไมโครเวฟ เตาน้ำร้อน ครบเลย แต่ไม่รู้มันมีตู้เย็นให้หรือเปล่า วันนี้ก็เข้ามาโซนกลางของทางพื้นที่รีสอร์ทนะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำ slider แล้วจุดชมวิว ตรงนี้จะเป็นของโซนของห้องพักด้วยนะ ใน part ของห้องพักนี่ขอเว้นก่อนนะเพราะว่ามีคน พักอยู่นะครับนี่ครับก็จะมีโซนสระว่ายน้ำนี่เป็นระบบเกลือนะฆ่าเชื้อโดยระบบเกลือเลยนะครับ เยี่ยมเลย แล้วจะเห็นไกลๆตรงนั้นกลมๆนั่นก็จะเป็นซาวน่าออนเซ็นว่าไปนี่ครับแล้วก็จะเป็นลานหญ้า ตรงกลางเนี่ยตรงนี้ได้หลายหลังเลยมันก็จะเฉอะแฉะนะถ้ากลางมันหญ้าในน้ำยังเจิ่งนะหญ้ามันอมน้ำนี่ก็กางได้นะมีทางลง ตรงนี้ก็ได้อีกหลายสิบหลังเลยครับ ผมบอกครับ กางได้เยอะครับที่นี่พื้นที่เหมือนไม่ได้ แต่กว้างครับเยอะเลย พาไปดูริมน้ำครับที่กลางริมน้ำ มีก็กางได้อีก กรุ๊ปหนึ่งนะตรงเนี้ย ฝั่งนู้นเป็นของอีกรีสอร์ทหนึ่งไปดูต่อครับโอ้โหริมน้ำนี่ยาวๆเด็กก็เล่นน้ำได้ครับตรงเนี้ย แต่ตอนนี้จะลึกหน่อยนะ เล่นน้ำได้แล้วมีจุดปลั๊กไฟนี่แบบจะบอกว่าเยอะมากดูดิ <laughs> มีทุกจุดอ่ะ ไม่รู้กี่สิบจุดปลั๊กไฟที่นี่ใช้แอร์ได้ด้วยนะครับ อันนี้กลางกลุ่มหนึ่งนี่ครับ อันนี้ก็ใต้ร่มไผ่เนี่ยผมเห็นนี่เป็นจุดไม่เป็นปลั๊กไฟหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมสีขาวๆเนี่ยหรือว่าเป็นสวิตช์ไม่รู้นะ ถ้าเป็นปลั๊กไฟนี่จะบอกว่าโอ้โหสุดยอดอะบอกเลยเป็นปลั๊กไฟครับท่านผู้ชม โอ้โห ดู แล้วมีเยอะมาก เนี่ย เป็นแท่นแท่นละสองปลั๊กอะดูดิเนี่ยขาวๆเงี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8โห ทุกเต็นท์อะคือแยกเลยเต็นท์ละจุดเลยอะ แล้วตรงนั้นอีกนะน่ะ ใช่เปล่าก็ไม่รู้น่าจะใช่อะปลั๊ก โอ้โห แล้วตรงที่ผมกางนะก็เยอะแล้วเป็นจุดใหญ่ๆเลยนะปลั๊กเยอะมากที่มาที่เนี่ยแม่ไม่ต้องกลัวแบบไม่ต้องกลัวลากสายไกลอ่ะบอกเลยเอาปลั๊กพ่วงของเรามาสายสั้นๆยังใช้ได้ผมบอกเลยนะ โอ้โหนี่คือนี่นะครับลานตรงช่วงตรงกลางของ รีสอร์ทนะครับถ้ากลางตรงนี้ก็จะใกล้ห้องน้ำจุดที่2ที่ผมใช้นี่ครับตรงนี้ มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะครับนี่ มีไดร์เป่าผมอีกครับอันนี้อ่างล้างหน้าอีก3โถฉี่นะครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะ ห้องอาบน้ำเนี่ย3ห้องนะครับ3ห้อง น้ำแรงเหมือนกันผม น้ำแรงมีห้องทำน้ำอุ่นราวที่วางสะดวกสบายแล้วที่นี่ แล้วก็จะเป็น ห้องสุขาเนี่ย2ห้องแล้วก็มีของคนพิการอ๋อเขาไม่ได้เปิด สุขา2ห้องครับตรงนี้ โซนสุดท้ายนะครับโซนหลังสุดของตัว รีสอร์ทนะครับก็คือโซนลานหินเกล็ด ที่เรากางเต็นท์กันนะครับก็จะมีบ้านพักอยู่ซ้ายมือนะครับ แต่ห้องน้ำตรงนี้ผมไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะเหมือนเขาบอกจะเป็นห้องน้ำของตัวโซนบ้านหลังนี้นะครับ กางได้อีกหลายเต็นท์นะตรงนี้ประมาณ 6-7 เต็นท์ได้มั้งเนี่ย นี่ครับริมน้ำตรงนี้จะเป็นแคร่นะครับ แต่ก่อนเขาคิดตังค์เพิ่มนะครับถ้าจะกางตรงแคร่ตรงริมแบบนี้นะแต่ว่าตอนนี้ไม่คิดนะนี่เดี๋ยวที่เรากางตรงนี้ริมลำธารตรงนี้วิวตรงนี้นะครับอ๋อ นี่ครับนี่ก็จะวิวตรงนี้อีกตรงนี้ก็ลงเล่นน้ำได้ เรากางตรงนี้เมื่อคืนนี้แล้วนั่ง ตั้งโต๊ะดินเนอร์ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็ลงเล่นน้ำได้น้ำเริ่มใสละเนี่ยกางได้หมดเลยครับถ้าจริงๆเขาไม่ให้จอดรถตรงนี้นะ คนที่มากางเต็นท์เนี่ยก็จะ ต้องเอารถไปจอดข้างหน้าเลยครับโอเค ประมาณนี้ครับรีวิวลาน ไม่ทัน คุยกับท่านผู้ชมหน่อย หนูทำอะไรบ้างคะ
เล่นสไลเดอร์
เล่นสไลเดอร์กี่รอบแล้วคะเนี่ย5 รอบ
50 รอบแล้วค่ะ
นี่ครับมีสไลเดอร์ข้างหลังแล้วก็สระว่ายน้ำแล้วก็มีเป็นจากุซซี่ด้วยนะ
ทันวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไปดึง
ถึงต่อ แต่ฟ้าจับมือน้องเลย
ทานมาทางนี้ทานทางนี้ทางนี้ทานแล้ว
Ready up เยี่ยม นี่ครับวันนี้จะดินเนอร์ริมน้ำตกนะครับผม โอ้โหบรรยากาศ สุดยอดครับ อยู่ลานกลางเต็นท์นะครับไม่ใช่ร้านอาหารริมน้ำนะนี่อ๋อ ทงคัตสึครับแม่ทิพย์ แม่ทิพย์ทำเอง อร่อยเลย
อ่ะหนูยังจะกินอีกเหรอ ไม่กินหมูอ่ะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไงแม่ต้มให้
ทงคัตสึ
กินหมูไปก่อนเนาะ
ทงคัตสึ อร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ อะไรนะ เกินปั้ง พี่ไฟฟ้าอร่อยไหมครับ พี่ไฟฟ้า อร่อยไหมครับ
ช่วงท้ายนี้นะครับก็ขอสรุปลานกันอีกทีนึงนะครับผมสำหรับบ้านไร่ฟ้าเคียงธารนะครับผมที่นี่เนี่ยเป็นรีสอร์ทแล้วก็ลานกางเต็นท์ด้วยนะครับผมค่ากางเนี่ยผู้ใหญ่คนละ300นะครับผมส่วนเด็กเนี่ยสูงตั้งแต่110เซนขึ้นไปเนี่ยคิด150 บาทนะครับผม บางคนอาจจะคิดนะครับเฮ้ยลานกางเต็นท์เนี่ยโอ้โหคิดต้อง300เลยเหรอ มาดูสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาให้มานะครับที่นี่เนี่ย มีสระว่ายน้ำนะครับที่นี่กางเต็นท์เล่นสระว่ายน้ำได้นะครับสระว่ายน้ำเนี่ยมี slider ที่เด็กๆชอบมากเลยนะครับผม และแถมยังมี เป็นสระออนเซ็นด้วยนะครับผมสระออนเซ็นนะครับแล้วตรงสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะมีตู้อบซาวน่าให้ด้วยนะครับโหแบบ
ออนเซ็น
สุดยอดนะครับที่นี่ มีอะไรอีกครัว มีชุดครัวอุปกรณ์ครัว
นี่ครับ มีจานมีมีดมี
เราไม่ต้องพกมาเลยนะครับเรามาเอาที่นี่ได้เลยนะครับ
ไมโครเวฟ เตาน้ำร้อน
มีแก๊สมีกาต้มน้ำร้อนไมโครเวฟครบครันเลยนะครับ
ครบเลย แต่ไม่รู้มันมีตู้เย็นให้หรือเปล่า
ดีมากเลยตรงนี้ แล้วก็อะไรอีก ลำธารก็จะมี เครื่องเล่นให้เด็กนะครับเป็นพวกแพเปียกนะครับแล้วก็พวกปีนป่ายนะครับตรงลำธารนะครับผมแล้วก็จะมี playground นะครับเครื่องเล่นเด็กนะครับผม ให้อยู่บนบกนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันไหนที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างมาก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเยอะอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมคลิปของเราด้วยนะครับแล้วก็ช่องของเราด้วยนะครับ2เสือพาเที่ยวนะครับ